สกินแคร์อย่างเดียวอาจเอาไม่อยู่นะคะ ก็มาเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ภายในด้วยการดื่มโปรตีนผสม Astaxanthin ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ดื่มของ Plantae เช่นเคยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นโปรตีนนะคะที่มีส่วนผสมของ Astaxanthin Coenzyme Q สิบ สารสกัดส้มเลือด L-Glycine L-Lysine Collagen ใส่มาให้แบบครบแบบจุกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ รวมไปถึงมีไนอาซินาไมด์อีกด้วยนะคะ ดูแลผิวตั้งแต่ภายในและก็ยังได้เติมโปรตีนอีกด้วยค่ะนะคะ สาวๆท่านไหนที่กำลังอยากจะเริ่มดูแลตัวเองเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆ เป็นโปรตีนสาย beauty นะคะ น้องบอกเลยว่าน้องกินมาหนึ่งเดือนแล้ว จากปกตินะคะที่วันนั้นของเดือนมันจะมีสิวขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าพอกิน Plantae อะบอกเลยว่าตอนนี้ มันขึ้นน้อยมากขึ้นค่ะ มันขึ้นค่ะ มันยังขึ้นอยู่แต่มันขึ้นน้อยมากแล้วผิวแข็งแรงขึ้นมาก ปกติถ้าเครียดหรือนอนดึกสักหน่อยเนี่ยนะคะ สิวจะแบบว่าขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ว่าตัวนี้คือทำให้ผิวแบบว่า มีส่วนช่วยให้ผิวแบบว่าแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยเหมือนเรากินน้ำผลไม้ปั่นเลย เขามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสองรสชาตินะ มีรสชาติองุ่นนะคะ แล้วก็รสชาติลิ้นจี่ เราชอบรสชาติไหนก็เลือกได้เลย มีมีประมาณสามไซส์ มีแบบกล่องแบบกล่องห้าซอง แบบกระปุกนะคะสามร้อยกรัม แล้วก็อันนี้หกร้อยกรัมนะคะ ชอบไซส์ไหนก็ลองเลือกลองกดได้เลยนะคะ สนใจกดสั่งได้เลยที่ตะกร้าค่ะ